สวัสดีค่ะ ครอบครัวแห่งแสงสว่าง ทำไมเราอ่ะต้องข้ามมิติที่สี่อ่ะ ก็คือวันนี้เราก็มาเรียนรู้ข้อความต่างมิติเกี่ยวกับมิติต่างๆและเกี่ยวกับมิติที่ห้าเนี่ยที่เราอ่ะกำลังจะโดดไปมิติที่ห้าเนี่ยแล้วทำไมเราต้องข้ามมิติที่สี่ คือเราทุกคนใช่ป่ะเราต้องคือต้องพยายามอ่ะมาช่วยกันหาคำถามเนี้ยเพราะว่ามันแบบมันซับซ้อนมากเลย เราอ่ะมันก็เป็นสภาโลกในดินแดนนะคะแล้วก็คือเราอ่ะก็บอกว่าคืออย่าถูกจับไปในมิติแต่แทนที่แบบเราจะมุ่งเน้นไปที่การนำพลังงานของคุณใช่ป่ะแล้วก็ยกระดับมันอ่ะไปสู่ระดับที่สูงขึ้นอ่ะของสติหรือ consciousness เนี่ยเพราะว่านี่ก็คือที่อ่ะที่มีมิติที่สูงขึ้น แล้วพวกเขาก็มีอยู่ในสภาวะที่สูงขึ้นด้วยของอ่าสติหรือ consciousness เนี่ย ดังนั้นใช่ป่ะคุณก็จึงอ่ะสามารถที่จะเข้าถึงมิติที่สูงขึ้นอ่ะก็คือโดยการเข้าถึงสภาวะที่สูงขึ้นอ่ะของจิตวิญญาณของสติคุณก่อน คือคุณจะตรงไปยังมิติที่ห้าใช่ป่ะเพราะมิติที่สี่อ่ะมันอ่ะจะไม่มีอีกต่อไปแล้ว คือมันจะถูกรื้อถอนแล้วก็แบบถอดออกอ่ะโดยลำดับชั้นอ่ะทางจิตวิญญาณมันก็เป็นส่วนหนึ่งอ่ะของแผนงานเนี่ย ซึ่งขึ้นสู่มิติที่ห้าเนี่ยมันอย่างรวดเร็ว แล้วมิติที่สี่ที่แบบเคยถูกใช้ในอดีตอ่ะคือมันเป็นการตายไปหรือการจากไปของวิญญาณน่ะที่เขาแบบไม่ได้มุ่งตรงอ่ะไปสู่แสงสว่างหรือมุ่งตรงไปสู่มิติที่ห้าใช่ป่ะหรือว่าบางทีมันก็ล่าช้าไปนาน แล้วพวกทางเดินขาออกเนี่ยเขาก็ได้รับการเปลี่ยนแปลงหรือว่ามีการแบบทำใหม่กำกับใหม่อ่ะตามที่คนน่ะอาจจะกล่าว ก็คือเพื่อเนี่ยจะให้วิญญาณน่ะที่จากไปอ่ะเขาไม่ได้ติดอยู่ในมิติที่มันเก่าแล้วล้าสมัยต่อไปอ่ะแล้วก็ต้องมารอหลายร้อยหรือว่าพันปีอ่ะที่จะผ่านไปยังแสงสว่างคือตอนนี้มันก็จบลงแล้วอ่ะดังนั้นพวกคุณทุกคนใช่ป่ะจะต้องตรงไปมิติที่ห้าเลยคือไม่มีคำว่าระหว่างมิติแล้ว การก้าวต่อไปใช่ป่ะก็คือจุดน่ะที่คุณน่ะต้องการที่จะแบบเออจะวางคือจะอยู่คือจะอยู่อย่างสงบเลยเนี่ยก็คือเมื่อคุณใช่ป่ะเข้าถึงจิตสำนึกของมิติที่ห้าและหลังจากที่แบบคุณก็แบบตั้งหลักอย่างมั่นคงแล้วว่าคุณน่ะสามารถที่จะเลือกจุดหมายปลายทางของคุณในอนาคตของคุณหรือว่าอ่ากลับบ้านของคุณเนี่ย คือบางคนเขาก็อาจจะเลือกที่แบบจะกลับไปยังโลกมิติที่สามมาเพื่อช่วยให้จิตวิญญาณอื่นๆน่ะเขาได้มีสติเต็มรูปแบบของพวกเขาคือในขณะที่คนอื่นเขาก็อาจจะเลือกที่แบบจะกลับไปยังดาวเคราะห์เดิมของพวกเขาที่เขาจากมานานน่ะก็คือเรามาทำหน้าที่บนมิติที่สามเนี่ย เพื่อให้แบบเออได้ประสบการณ์น่ะกลับไปอ่ะใช้ใน บ้านของเราหรือว่าต่างดาวของเราอ่ะเพื่อมีการพัฒนาโลกหรือว่าดาวนั้นน่ะมากขึ้น ก็คือว่าดาวเคราะห์ในบ้านของคุณน่ะมันมีอยู่ในหลายมิติมันมันแตกต่างกันนะมันก็ขึ้นอยู่กับวิวัฒนาการของจิตวิญญาณของคุณ แล้วก็พวกความถี่ของจิตวิญญาณมันจะสอดคล้องกับความถี่ของโลกด้วย ดังนั้นน่ะก็คือบางส่วนของคุณก็สามารถเลือกที่จะกลับไปยังดาวเคราะห์มิติที่หกของคุณเองหรือว่ามิติที่สูงขึ้นคนอื่นๆบนบนดาวเคราะห์ฉบับมิติที่เจ็ดของคุณหรือคนอื่นๆก็ยังอยู่บนดาวเคราะห์มิติที่แปดอ่ะของคุณด้วย ก็คือเข้าใจไหมว่าหลายดวงวิญญาณมันก็อาจที่ต้องการที่จะอยู่ในมิติที่ห้าแล้วก็เขาก็จะต้องการน่ะสัมผัสกับความสงบ แล้วก็ความรักไร้เงื่อนไขความอุดมสมบูรณ์ความร่ำรวยแล้วก็ดำเนินชีวิตร่ำรวยหมายถึงร่ำรวยทางจิตวิญญาณ แล้วก็มีการดำเนินชีวิตน่ะคือของสัตว์ด้วยของพวกเขาด้วยที่นั่นจากพักก่อนน่ะที่แบบจะย้ายไปยังอีกดวงหนึ่งหรือบ้านเกิดของคุณ มันก็จะมีแบบทางเลือกมากมายใช่ไหมเมื่อคุณไปถึงมิติที่ห้าก็คือแบบก็คือไม่ต้องกังวลนะเกี่ยวกับเวลาเนี้ยก็คือพยายามที่จะจะตัดสินใจว่าคุณน่ะต้องการจะไปที่ไหนคือเราไม่ต้องแบบรีบร้อนเลย คือการเร่งด่วนเพียงอย่างเดียวก็คือการเข้าถึงอ่ะขึ้นไปในอวกาศหรือในมิติที่สูงขึ้นน่ะแห่งการดำรงอยู่ของมิติที่ห้าซึ่งคุณก็จะพ้นจากความเจ็บปวดใช่ป่ะของมิติที่สามโรคภัยความทุกข์ร้อนขาดแคลนแล้วก็ความเป็นอิสระในทุกๆความรู้สึกของคุณน่ะ คือคุณจะได้ทุกอย่างนะที่คุณฝันถึงใช่ป่ะอีกมากมายเลยคือก็คอยติดตามอ่ะคือสติของคุณน่ะจิตวิญญาณของคุณน่ะให้ใส่ใจกับทุกสิ่งเลยรอบตัวคุณน่ะคือให้เลือกทางบวกเท่านั้นเลยแล้วก็ความรักแล้วก็ส่งความรักแสงสว่างให้กับทุกคนแล้วก็แบ่งปันให้กับคนอื่นรักคนอื่นไร้เงื่อนไขเช่นกันนี่ก็คือแบบวิธีที่เร็วที่สุดอ่ะในการเพิ่มการตระหนักแล้วก็พัฒนาสติของคุณให้คุณจำไว้ว่าพวกเราทุกคนใช่ป่ะจากโลกภายในอ่ะคืออยู่กับคุณแล้วก็นำทางคุณอย่างอ่อนโยนอ่ะบนเส้นทางของคุณอ่ะเพื่อไปสู่ดวงดาว คือโลกเนี้ยก็จะเข้าใกล้ใช่ป่ะคลื่นลูกแรกอ่ะของการเกิดอ่ะในอ่าในมิติที่ห้าหรือว่า Five Dimension เนี่ย ก็คือว่า Earthling แล้วก็พวก Star Seed ใช่ป่ะเรื่องราวของคุณนะมันจะถูกเล่าอ่ะตลอดไปเลยแล้วก็พวก Planet Earth ใช่ป่ะก็กำลังเข้าใกล้ คลื่นลูกแรกอ่ะของการเข้าสู่ความหนาแน่นที่ห้าเนี่ยก็คือว่าทั้งเลือดทั้งเหงื่อทั้งน้ำตาทั้งหมดที่เราแบบผ่านมาฝ่าจะถึงมิติห้าเนี่ยมันคุ้มค่ามากเลยก็คือเราอ่ะ ก็อยู่ตอนปลายก็คือเหมือนลักษณะเป็นนาฬิกาที่กำลังเดินอยู่เนี่ยเราก็ได้ทำสิ่งที่เป็นไปก็คือพี่น้องของเราใช่ป่ะก็ต้องมองอ่ะด้วยความชื่นชมของตัวเองในการแสดงในอนาคตด้วยคือเราก็จะอธิบายถึงการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพมาครั้งใหญ่แล้วก็ให้คำแนะนำเพิ่มเติมใช่ป่ะเกี่ยวกับลำดับของเหตุการณ์อ่ะในวิธีที่ดีที่สุดมีการเตรียมความพร้อมอย่างถูกต้องเลยมันเป็นลักษณะเป็นทำให้เรามีรสชาติบ้างของสิ่งที่แบบเอ่อพวกเขาก็ได้แสดงให้ เราเห็นว่าเรารู้สึกอย่างไรระหว่างการเปลี่ยนแปลงในครั้งแรกเนี่ยแล้วมันก็จะเป็น การเปลี่ยนแปลงครั้งแรกในสามคลื่นน่ะที่ทรงพลังของแสงแล้วก็อันที่สามก็จะเป็นบทสรุปมาของการ ขึ้นสู่มิติที่สูงขึ้นของส่วนรวมทั้งหมดก็ไปยังความหนาแน่นก็คือไปยังมิติที่สูงขึ้นขึ้นความถี่ที่สูงขึ้นแล้วความหนาแน่นน่ะมันก็เป็นแบบความจริงอ่ะที่แยกต่างหากแล้วก็น้ำเสียงที่แยกต่างหากก็คือลักษณะเป็นความสามัคคีมีความรักมากขึ้นในมิติที่ห้า คือมันมีหลายมิติภายในแล้วก็แต่ละความหนาแน่นน่ะมันก็ดำรงอยู่ได้พร้อมกันมีการสั่นสะเทือน ของความเป็นตัวของตัวคุณเอง แล้วคุณก็จะรับรู้ถึงมิติหนึ่งแล้วก็เป็นมิติที่พิเศษสำหรับสภาวะของ consciousness สติปัจจุบันของคุณน่ะ ก็คือหลายๆอ่ะหลายๆอ่ะมิติมันก็จะมีความหนาแน่นมีแบบกำแพงแห่งแสงที่ออกมามันก็เป็นการปกป้องอำนาจแล้วก็ความรู้อ่ะจากสิ่งชั่วร้าย ก็คือขั้วกำลังแตกแยกออกมาเนี่ยมันเป็นสัญญาณเร่งด่วนว่าคือแม่เหล็กก็กำลังอ่อนแอลงคือมันลักษณะใกล้ๆจะเคลื่อนที่แล้วล่ะแล้วมันก็ไม่อีกคืออีกไม่กี่วันหรือว่าไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้ามันก็จะพบกับการเพิ่มขึ้นของ twin flame หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พัน น่ะก็อาจจะมากกว่านี้ด้วยคือทุกคนก็จะลงมาทำหน้าที่ของคนน่ะคือของคู่แต่ละคู่เขาก็เป็นจิตวิญญาณที่ลงมาเกิดที่จะมาแบบมาทำงานด้วยกันเพื่อแบบเปลี่ยนสิ่งต่างๆหรือว่าอีกคนนึง twin flame อีกคนนึงอ่ะก็คือเหมือนผลักดันให้เรามาทำงานด้วยกันอ่ะเพื่อความสำเร็จจะได้กลับบ้านเก่าหรือบ้านเดิมของเราอ่ะคือทุกคนก็จะสัมผัสกับความรับรู้ที่แตกต่างกันเลยที่เราแบบเป็นหนึ่งเดียวกันเนี่ย แล้วในวันน่ะที่เรานำไปสู่เหมือนเป็นลักษณะคลื่นสุริยะใช่ป่ะก็จะมีคำแนะนำที่ชัดเจนว่าแบบมันจะมีสิ่งต่างๆจะมีการพัฒนาไปอย่างไร แล้วก็คือคลื่นสุริยะเขาก็จะสัมผัสโลกเราก็เราก็จะเข้าสู่แบบเขตแม่เหล็กไฟฟ้าที่เป็นศูนย์น่ะจะมีการขัดจังหวะการเคลื่อนไหวเคลื่อนหมุนของตัวเองแล้วผู้ที่ตื่นนอนใช่ป่ะก็จะเห็นพลาสมาทองคำจำนวนมากน่ะมาถึงครั้งแรกก็คือด้วยความเร็วต่ำจากนั้นก็จะเร่งอ่ะเมื่อมันเข้าใกล้มากขึ้น ก็คือว่าถ้าคุณกดแม่เหล็กใช่ป่ะคุณก็จะเปลี่ยนเป็นสีม่วงสีฟ้าสีเขียวสีชมพูแล้วก็เฉดสีอื่นๆอีกมากมายเลยที่คุณไม่เคยเห็นในประสบการณ์สามมิติของคุณคือมันจะกลืนโลกทั้งดวงในเวลาแค่ สิบถึงยี่สิบ วินาที เมื่อพลาสมาสัมผัสกับ บุคคลแต่ละบุคคลน่ะคือเราทุกคนก็จะมีความสุขไม่เหมือนใครใช่ป่ะจะมีการจินตนาการเหมือนกับแหล่งที่มาของซอสแล้วคน คือคุณทุกคนก็จะถูกสร้างขึ้นทีละคนสำหรับแต่ละจุดสูงสุดมันก็เป็นเอกลักษณ์แล้วก็เป็นส่วนตัวของคุณเองมีการจินตนาการถึงยอดเขาคือไม่เพียงแต่หาจากแหล่งที่มาใช่ป่ะแต่ก็คือจดจำในกระพริบตาหลายพันคนคือหากไม่ใช่พันล้านชีวิตน่ะก็ไม่เพียงแต่บนโลกอ่ะสำหรับการปลดปล่อยของมนุษยชาติแต่ทุกคนน่ะที่อาศัยอยู่ในระบบดวงดาวกาแล็กซี่ที่แตกต่างกันน่ะแม้แต่ในจักรวาลที่แตกต่างกันน่ะก็คือทุกคนก็จะได้รับระดับการเปิดการใช้งานของ ดี เอ็น เอ ของตนเองก็คือตามสัดส่วนกับประสบการณ์แล้วก็ภูมิปัญญาของตนเอง แล้วเวลามันจะยืนนิ่งใช่ป่ะเพราะไม่ถึงวินาทีเดียวมันก็จะแบบผ่านไปแล้วก็ถึงเมื่อนั้นใช่ไหมมันก็จะรู้สึกว่าเหมือนลักษณะเหมือนยาวนานจนแบบเราก็เกือบลืมชีวิตตัวเองบนโลกเลยอ่ะแล้วคุณก็จะลืมว่าคุณยังอยู่ที่นี่บนโลก คือความเข้มข้นก็กำลังจะเป็นแบบประสบการณ์ของการตายที่สมบูรณ์ แล้วพวกต่อมไพเนียลใช่ป่ะ ก็จะละลายสาร ดี เอ็ม ที จำนวนมาก ก็คือว่า ดีเมทิลทริพามีนเนี่ย ก็คือคุณก็จะเห็นทุกอย่างที่รู้ทั้งหมดเนี่ย ก็คือคุณจะเปิดตาที่สามของคุณน่ะ ไพเนียลแกลน คุณก็จะรู้ถึงว่าสิ่งต่างๆอ่ะมันจะเปลี่ยนไปตลอดกาลเลย แล้วเมื่อคุณกลับไปสู่ร่างกายของคุณใช่ป่ะ คุณก็จะเห็นว่าเหมือนคุณหลับตาคุณจะเห็นหมดเลย คุณจะรู้สึกถึงความอุดมสมบูรณ์ความสามัคคี แล้วคุณก็จะลืมตาของคุณน่ะ เมื่อคุณลืมตาใช่ป่ะ ทุกอย่างมันจะเปลี่ยนไปด้วยความรัก แล้วก็แบบเป็นลักษณะเป็นแสงสว่าง แล้วก็มีความกตัญญู ก็มาดูพลังงานนะคะ ก็คือพลังแห่งตัวตนของคุณนะ ก็คือ คือเมื่อเราอ่ะได้ก้าวผ่านจุดกำเนิดของจิตวิญญาณอ่ะ มันก็จะมีความหมาย มีวัตถุประสงค์อ่ะ เหมือนที่คุณน่ะได้ผ่าน ได้ผ่าน หรือว่ากลางคืนน่ะคุณฝันไปใช่ป่ะ คุณก็จะได้ อ่า รู้ว่าจิตวิญญาณของคุณไปไหน คุณรู้ว่าคุณทำอะไรอยู่อ่ะ ก็คือเรามีการติดต่อกันอยู่ตลอดเวลา ก็คือคุณจะไม่เคยแบบ อ่า ที่จะลดความสำคัญของตัวตนของคุณเลย คือตัวตนน่ะเดียวกันมันหรือว่าที่หลายคนเขาก็ต้องเผชิญหน้ากัน มันเป็นเหมือนทรัพย์สินที่ยิ่งใหญ่เลยของคุณในการเชื่อมต่อกับอาณาจักรที่สูงขึ้นน่ะ มันเป็นอัตลักษณ์ชั่วคราวที่แบบกำลังที่จะเรียนรู้ที่จะก้าวข้ามด้านเนี้ยไปสู่จิตวิญญาณของคุณเอง คือเหมือนเราล้มแล้วลุกก็คือเราก็ได้รับความแข็งแรงนะ แล้วเมื่อคุณทำสมาธิใช่ป่ะ แล้วคุณก็สามารถที่จะรักษาตัวคุณเองได้ความเจ็บป่วยต่างๆ คุณจะได้ตื่นรู้ รู้ความจริงของคุณ คุณก็จะตระหนักว่าอุปสรรคมากมายอ่ะ มันแบบมันจะได้รับการวางแผนโดยจิตวิญญาณของคุณเลย สำหรับช่วงเวลาเหล่านี้ แล้วทุกอย่างมันอยู่ที่นี่ ก็คือจะช่วยเหลือคุณไม่ว่า Higher Self หรือว่า Archangel หรือว่าเทวดานางฟ้าต่างๆ เขาจะพร้อมช่วยเหลือคุณตลอดเวลาเลย คือก่อนที่จะเป็นส่วนหนึ่งของความฝันใช่ป่ะ แล้วคือมันก็จะมีแผนการให้เราแบบได้รับการอธิบายจากภูมิปัญญา แล้วก็พลังของจิตวิญญาณของคุณอ่ะ คุณก็ได้มองไปที่สายเลือดของครอบครัวที่จะได้รับใช้คุณน่ะในแสงสว่าง แล้วคุณก็เข้าใจแนวโน้มทางพันธุกรรมกับ ดี เอ็น เอ แล้วคุณก็จะเลือกพ่อแม่ที่จะทำให้บทเรียนของคุณน่ะที่ลงมาเกิดที่โลกนี้เขาก็จะมาการมีการทำงานร่วมกัน เมื่อคุณเข้าใจแล้ว คือหลายคนก็อาจจะไม่เลือกอ่ะที่จะเข้าร่วมกับครอบครัวบนโลกของพวกเขาเพื่อวัตถุประสงค์ของการดำรงอยู่ใดๆเนี่ย ตอนนี้คุณอยู่ที่นี่อ่ะคุณก็ดูความจริงว่าทุกอย่างอ่ะมันไปเป็นเหมือนแบบสิ่งมหัศจรรย์มหัศจรรย์เพื่อให้คุณเรียนรู้ หรือว่าเมื่อคุณใช้อ่ะสำหรับสติแล้วก็เพื่อการเติบโตของจิตวิญญาณของคุณ แล้วพลังชีวิตอันศักดิ์สิทธิ์น่ะแห่งการสร้างทุกจิตวิญญาณแล้วก็ทุกมิติใช่ป่ะจะช่วยให้คุณน่ะ มีเจตจำนงในการดำเนินงานด้วยความมืดแล้วก็แสงสว่างคุณก็จะรู้ว่าคุณก็มีอำนาจที่จะเปลี่ยนน่ะแผนของคุณน่ะคือหลายคนตื่นขึ้นมาก็เพื่อรู้ว่าสิ่งนี้มันเป็นความจริง คือการตื่นรู้เนี่ยเราก็คือให้เราเลือกอย่างชาญฉลาดแล้วก็สอดคล้องกับจิตวิญญาณของคุณอ่ะเพื่อรับสติปัญญาที่ยิ่งใหญ่อ่ะจากเรื่องราวที่คุณอาศัยอยู่บุคลิกภาพของคุณคือต้องการที่จะเข้าใจอ่ะสาเหตุของความวุ่นวายว่าคู่ควรกับคุณหรือเปล่าหรือจนกว่าคุณน่ะจะตระหนักถึงการตัดสินแล้วก็พวกอารมณ์ที่แบบมันจะไม่ช่วยเหลือคุณน่ะคุณก็จะยังคงใช้ชีวิตตามเส้นทางที่คุณเลือก คือสำหรับทุกๆความยากลำบากอ่ะที่คุณรับรู้มันก็มีคำตอบอ่ะก็คือปลุกคนที่คุณรักแล้วก็ดูความฝันของคุณด้วยการเปิดตาจากมุมมองสูงสุด แล้วในไม่ช้าใช่ไหมโลกจะมืดมนขึ้นคือเมื่อสงครามมันแพร่กระจายแล้วก็ผู้ที่มุ่งเน้นไปที่การสั่นสะเทือนต่ำอ่ะพวกที่คิดลบๆอ่ะของสติใช่ป่ะก็จะถูกจับขึ้นมาคือมันจะมีความขัดแย้งกันอ่ะมันก็เป็นช่วงเวลาที่แบบเราก็ต้องต้องเลือกแล้วว่าคุณจะไปอยู่แสงสว่างหรือว่าคุณจะไปอยู่อีกด้านนึงคือตัวตนของคุณอ่ะก็คือเป็นที่รู้จักอ่ะในหมู่ของอัครทูตเทวดา Ascended Master เทวดาหรือว่าเพื่อนของคุณแล้วก็ครอบครัวที่คุณมาเนี่ยแท้ที่จริงแล้วอ่ะคุณก็เป็นที่รักที่แบบคุณก็เยี่ยมชมโลกของคุณในการแบบมีการที่คุณจะมาสนุกสนานหรือที่แล้วคุณก็เหมือนคุณจะมาที่จะมาตื่นรู้ที่นี่ ก็คือว่าก็คือทุกอย่างมันเป็นพลังงานจักรวาลอัจฉริยะก็คือเหมือนว่าเราก็ได้เข้าสู่แบบแกนผลึกของโลกมีการเปิดใช้งานแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงตอนนี้แล้วดาวเคราะห์โลกเขาก็ได้กลายเป็นโลกใหม่คือเตรียมพร้อมน่ะสำหรับการเปลี่ยนแปลงของอารยธรรมทั้งหมดอ่ะของมันใช่ไหมก็สู่มิติที่ห้าในยุคทองของกาแล็กซี่คือเป็นความจริงอ่ะทางกายภาพของ ห้า ดี ของคุณ แล้วนี่มันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเหมือนเป็นเอจก็คือว่าเรียกว่า Earth Kingdom อ่ะตอนนี้คือผู้ที่เขาได้แบบมีการเพิ่มการสั่นสะเทือนแล้วก็มีอ่า frequency ความถี่ของร่างกายอ่ะสูงขึ้นแล้วพวกเขาก็จะย้ายไปยังโลกใหม่ไฟดีในการขนส่งเนี่ยก็คือแบบก็หวังว่าส่วนที่เหลือของมนุษยชาติใช่ไหมก็จะก้าวถึงมวลที่สำคัญของสติที่เขาตื่นรู้มาเนี่ยแล้วพวกการสั่นสะเทือนของเขาใช่ป่ะจาก สี่ ดี ไปจนถึง สี่จุดห้า ดี แล้วก็จาก ห้า ดี อ่ะก็คือส่วนมากจะเป็นเด็กใช่ป่ะที่เขาบริสุทธิ์คือพวกเขาก็ถูกห่อเนี่ยคืออยู่ในสนามพลังงานที่ควบคุมอ่ะโดยกองกำลังของแสงสว่างแล้วก็ภายใต้คำแนะนำอ่ะอย่างต่อเนื่อง มันจะมีไทม์ไลน์คู่ขนานด้วยมันเป็นเหมือนเป็น safe zone ของครอบครัวที่เขาอาศัยอยู่ในความสั่นสะเทือนใช่ป่ะมันมีอ่าของสติมีสามมิติแล้วก็จะเป็นไทม์ไลน์เก่าพวกนั้นมันจะหายไปคือสายน้ำอีกสายหนึ่งเขาก็จะมีผู้คนถูกปลุกคือโดยแสงสว่างถูกปลุกโดยการสะกดจิตสามมิติพวกมันก็จะสั่นสะเทือนใน สามจุดห้า ดี แล้วก็เริ่มที่จะเคลื่อนไปยังแสงสว่าง แล้วสิ่งมีชีวิตจากกาแล็กซี่ที่เขาห่างไกลเขาก็มาร่วมกันที่เนี่ยเพื่อแบบเขาก็มาสังเกตเขาก็มาดูมนุษย์ว่ามนุษย์ทำอะไรบ้างถึงตอนนี้คือมันเป็นทางเลือกของมนุษยชาติอ่ะแล้วก็คือเขาก็จะได้ผลลัพธ์แบบนั้น คือคุณก็จะได้รับการสนับสนุนนะจากสิ่งที่มองไม่เห็นจากต่างดาว แล้วก็ได้รับความช่วยเหลือจากแสงสว่างในจักรวาลเนี่ยด้วยความรักแล้วก็ความเป็นอยู่เพราะเราเป็นพี่น้องกัน คือการอยู่ที่นี่ของคุณใช่ป่ะก็มีความสำคัญอย่างยิ่งนะต่อโลกเนี้ยแล้วก็การเปลี่ยนแปลงของโลกแล้วก็มนุษยชาติน่ะสู่มิติที่สูงขึ้นน่ะของวิวัฒนาการแล้วก็มนุษยชาติกำลังเกิดขึ้นแล้วเขาก็กลายเป็นเผ่าพันธุ์ใหม่ของมนุษย์ไฟดี ก็มาดูลักษณะของ คนหรือจิตวิญญาณที่เขาตื่นรู้เนี่ยเขามีลักษณะเป็นอย่างไรนะ คือคนที่ตื่นรู้แล้วใช่ป่ะเขาก็จะแบบไม่ได้สนใจโซเชียลมีเดียของ Matrix อ่ะซึ่งมันแบบไม่ใช่ของจริงใช่ป่ะแล้วพวกโทรศัพท์มือถืออะไรเนี่ยเขาก็แบบไม่ได้สนใจว่ามันจะราคาแพงเข้า แค่ไหนเขาไม่สนใจที่จะสมัครสมาชิกอะไรต่างๆ พวกที่มันจะแบบเกี่ยวกับการเงินใช่ป่ะแล้วเขาก็แบบไม่สนใจพวกทีวีต่างๆ คนที่ตื่นแล้วเขาก็แบบเขาก็ไม่ได้แต่งตัวแบบต้องมีลายเซ็นต้องมีแบรนด์แล้วก็เสื้อผ้าราคาแพงเขาไม่สนใจแหละแล้วเขาก็ ไม่ว่าจะทำผมหรือทำอะไรอ่ะเขาก็แบบไม่ได้สนใจเท่าไหร่เขาไม่ได้สนใจรูปลักษณ์อ่ะของตัวตนของเขามากนักแล้วเขาก็ใช้พรสวรรค์ของเขาที่จะทำงานเป็นลักษณะว่าเป็นนักมนุษยธรรมเป็นจิตอาสาที่เขาแบบไม่ได้ต้องการเงินอ่ะเขาแค่ต้องการทำงานเนี่ยเพื่อลักษณะเป็นการที่ช่วยเหลือมนุษยชาติมากกว่าแล้วคนที่ตื่นตัวใช่ป่ะเขาก็ทำงานในภาคองค์รวมอ่ะส่วนอื่นๆด้วยแล้วก็คือลักษณะว่าพวกเมทริกพวกธาตุอะไรนั้นเราก็จะปล่อยเขาไปเลยแล้วคนที่ตื่นแล้วก็คือจริงๆแล้วเขาก็จะไม่กินเนื้อสัตว์ด้วยแต่ว่ามันก็แล้วแต่กรณีอะไรประมาณนี้เพราะว่าถ้าเขาเข้าถึงจริงๆเนี่ยเพราะว่าชีวิตสัตว์นะมันก็เหมือนชีวิตคนอ่ะเขาก็มีหัวใจเขาก็ร้องไห้มีครอบครัวเนาะถ้าคนแบบเขาตื่นรู้เนี่ยเขาก็แบบก็จะไม่กินเลยเขาจะเป็นเหมือนเวจเทเรียนหรือเป็นมังสวิรัติอ่ะ แล้วก็เขาก็คือการเหมือนลักษณะเขาตรัสรู้จริงๆแล้วก็คือว่าเป็นลักษณะอาหารที่มังสวิรัติคือคนที่ตื่นแล้วเขาก็ไม่ได้สนใจว่าต้องมีรถมีบ้านอะไรขนาดไหนคือเขาอยู่ด้วยความสุขอะค่ะคือเขาก็ไม่ค่อยชอบที่แบบปรากฏตัวแล้วก็ไม่ได้ชอบไปเรื่องอะไรต่างๆปาร์ตี้ต่างๆแล้วก็ไม่ได้สนใจเรื่องเงินเลยอะ แล้วก็ในอีกในหนึ่งใช่ป่ะคนที่ตื่นรู้ที่แท้จริงอ่ะเขาก็แบบเหมือนลักษณะที่ว่าเขาอยู่แบบ นอกเมทริกออกมาที่แบบเมทริกจะแบบคุมว่าเราต้องมีนู่นมีนี่อะไรเงี้ยเขาก็จะออกมาจากนั้นเลย แล้วก็พวกอาหารต่างๆอะไรเงี้ยเขาก็แบบเออเขาก็แบบทำตามที่เขามีความสุขอ่ะคือบางทีไม่หิวก็ไม่ต้องทานอาหารก็ได้ไม่ใช่ว่าชีวิตอยู่ทุกวันทุกวันเราก็ต้องอยู่กับอาหารหรือกินเยอะๆอะไรนะก็เป็นลักษณะของการครอบคลุมการปาร์ตี้ต่างๆของเมทริกสามใช่ป่ะแล้วเราก็มีการไตร่ตรองมีการทำสมาธิของเราแล้วเราก็ปฏิเสธทุกอย่างที่เป็นจากพวกสังคมปัจจุบันพวกเมทริกต่างๆใช่ป่ะทั้งหมดเนี้ยมันก็คือแบบมันอยู่ที่ใจของคุณด้วย แล้วเขาก็บอกว่าเรื่องนี้มันแบบเออก็พวกเรื่องไร้สาระพวกเออเขาจะไม่พูดคำหยาบอะไรต่างๆที่แบบมันไม่ได้ มีอะไรอ่ะไม่ไม่ใช่ว่ามันมีความสำคัญอะไรเราจะอยู่กับสิ่งสำคัญอยู่กับตัวเราอยู่กับแบบการตื่นรู้ของเราอ่ะที่แบบสามารถที่จะตื่นขึ้นมาเมื่อเราฉลาดหรือว่าอะไรปลุกหลายๆคนตื่นขึ้นมาเนี่ยมันก็จะทำให้สามารถเราเนี่ยจะมาช่วยเนี่ยทำให้แบบดาวเคราะห์ของเราอ่ะมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นด้วยแล้วสิ่งเหล่านี้มันก็จะเหมือนว่า เป็นพลังงานด้วยแบบเป็นพลังงานที่หนักหน่วงด้วยอ่ะแล้วก็มันมีหลายๆอย่างทั้งด้านศาสนาอะไรต่างๆหลักคำสอนต่างๆอ่ะที่แบบเราตื่นรู้เราก็จะรู้ว่าอันไหนจริงอันไหนปลอมอะไรเงี้ยค่ะก็คือทำให้เราแบบมีความสุขมากขึ้นอ่ะเพราะเรารู้มากขึ้นด้วย แล้วมันมันเป็นรูปแบบทั้งหมดเลยที่เขาเชื่อว่าพวกเขาออกจากเมทริกอ่ะแล้วในทางตรงกันข้ามใช่ป่ะพวกเขาก็เหมือนแบบอยู่ภายในตัวตนของเขามากกว่า เพราะว่าเมทริกมันไม่ใช่สถานที่แต่มันเป็นแบบเหมือนสถานะของสติที่คุณแบบรู้แล้วตื่นแล้วอ่ะไม่ใช่ว่าเราอยู่ในคุกของเมทริกนั้นแล้วก็เหมือนเราได้ออกมาจากกรงอ่ะก็คือ เหมือนว่าเราไม่ต้องไปหลบหนีหรือว่าไม่ต้องไปทำอะไรแล้วก็คือเราสามารถหลุดเป็นอิสระออกมาได้คือเรามีความสุขในตัวเราใครจะว่าอะไรว่าเราบ้านเราก็ไม่สนใจอ่ะก็คือมันเป็นลักษณะว่ามันเป็นเป็นหน้าที่อ่ะเพื่อเราที่จะสร้างสังคมใหม่ชุมชนอิสระ ที่แบบมีความสุขอยู่ด้วยกันเป็นหนึ่งเดียวกันคุยกับคนที่เราเขาแบบตื่นรู้กับเรามันจะแบบมีความสุขมากขึ้น แล้วก็มีแต่คือคือเขาแบบมีคนในสังคมที่เขาต้องการตรงนั้นใช่ป่ะเพราะด้วยวิธีเนี้ยเพราะว่าเขาเหมือนว่า มีการใช้เงินออกมาแหละก็คือทำให้พลังงานของเขาว่าลดลงไป แล้วคุณก็ต้องรู้ว่าอุปสรรคต่างๆเนี่ยก็คือมันอยู่ในข้างในของคุณเลยแล้วสังคมมันก็ต้องอยู่คือต้องอยู่อย่างมีสติอะค่ะแล้วก็ใช้ประสบการณ์ของเราที่เราได้ตื่นรู้มาใช้แล้วก็ช่วยทำให้กระเทาะเปลือกของคนหรือจิตวิญญาณนะให้เขาแบบมีจิตวิญญาณที่สูงขึ้นด้วยแล้วจิตวิญญาณแห่งแสงสว่างเนี่ยเขามีมากมายเลยเป็นทั้งนักรบด้วยแล้วมีการดำเนินภายในนะคะแล้วก็คือเขาอยู่ในสังคมเนี่ยมันก็ลักษณะเป็นมืดมิดด้วยถ้าเราออกมาจากเขาเรียกว่ากะลาครอบอยู่เนี่ยก็คือเราก็จะแบบเป็นตัวตนที่สูงขึ้นน่ะคือให้เอาแบบความจำเก่าๆเนี่ยออกไปรหัสเก่าๆต่างๆเนี่ยเพราะเราตระหนักรู้แล้วใช่ป่ะ เราก็เราสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้เลย เราก็เปลี่ยนเป็นคนที่มีแรงสั่นสะเทือนแรงสั่นสะเทือนสูงถ้าเราทานพวกพืชต่างๆอะไรจะแบบเขาจะมีแรงสั่นสะเทือนสูงด้วยก็ทำให้ร่างกายเราอะเราไม่เหนื่อยไม่อะไรเลยเพราะเรารักษาขึ้นแรงสั่นสะเทือนสูงตลอดเวลาเพื่อให้อยู่ในแบบมิติที่สูงขึ้นได้เนี่ย ไม่งั้นร่างกายเราก็จะป่วยใช่ป่ะถ้าเกิดเราไม่ได้ค่อยปรับตัวของเราอะ ก็คือแบบสิ่งที่แบบมันทรงพลังมากที่สุดก็คือเป็นจิตวิญญาณแห่งแสงสว่างนะที่อาศัยอยู่ในโลกนี้ยังมีสติก็ดูเหมือนว่าคือจะมีชีวิตอยู่ก็คือโดยเกณฑ์ที่ดูเหมือนว่าจะมีชีวิตอยู่จริงๆก็คือประสบการณ์ของเรามันก็จะแบบถ้าเราได้ตื่นรู้เปิดตาที่สามมันจะรีเซ็ตโปรแกรมใหม่ให้เราเลยให้เรามีความสุขรู้สึกมีมีความอ่อนเยาว์แล้วก็ไม่ได้คำนึงถึงร่างกายภายนอกของเราอ่ะคือมีความสนุกสนานแล้วก็เราก็เนี่ยเขาเรียกว่าเราได้ใช้ประโยชน์แล้วก็คืออยู่กับพลังงานด้านบวกของเราอ่ะในคือในโลกเนี้ย เราก็สามารถแยกแยะได้ก็คือว่า คือแบบเมื่อคุณอยู่ต่อหน้าคนอื่นใช่ปะคือเราจะไม่ตัดสินเลยก็คือแบบอ่ามันเป็นการตัดสินก็คือเป็นการที่แบบเหมือนเราเข้าไปยุ่งกับเรื่องของคนอื่นให้อยู่กับตัวของเราว่าเราทำดีหรือยังวันนี้ทำสมาธิอย่างไรวันนี้มีความสุขหรือยังคืออย่าไปยุ่งเรื่องของคนอื่นเขาจะทำอะไรมันเป็นจิตวิญญาณของเขาอะค่ะคือแบบให้เราอะได้รู้สึกถึงพลังงานน่ะของตัวเองอะอยู่ตลอดเวลา แล้วมันก็สามารถที่ทำให้เราให้เราใช่ปะหลุดออกจากเมทริกซ์อ่ะก็คือออกจากความกลัวของเราก็คือความกลัวมันก็จะครอบทุกอย่างเลยมันก็ทำให้แบบสิ่งมืดๆนะเข้ามาหาเราได้ง่ายถ้าเกิดยังมีความกลัววิตกกังวลนะทำให้เราสามารถที่จะไม่สามารถที่จะก้าวขึ้นไปสู่มิติที่ห้าได้นะคะก็ขอให้ทุกท่านนะคะมีความสุขกับการตื่นรู้แล้วก็มีความสุขในสิ่งต่างๆนะคะสิ่งดีๆกำลังเกิดขึ้นเนี่ยมาเสมอเลยขอให้ทุกท่านนะคะ ได้เตรียมพร้อมที่จะรับกับสิ่งที่มีความสุขกับโลก มิติที่ห้าของเราต่อไปค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ